มาเด้อจ้า กินขนมจีน ใส่เข้าไป แล้วก็ตำบักหุ่ง วางไว้นี่แป๊บหนึ่ง ปลาเผา ใส่เนื้อปลาไปนิดนึง ตักน้ำจิ้มใส่ โหระพานิดนึง พอดีคำ อุ๊ย ชอบมาก